วันนี้มาพบกันตอนวันอาทิตย์ไอ้วันเสาร์นะ ตอนเที่ยงครึ่ง เที่ยง36นาทีอ่ะ จะมาดูเหรียญหน่อย 3.8 ล้านนะ ลดลงมาพอสมควรเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างอ่ะ ที่บ้านวุ่นๆอยู่ก็เลยไม่ค่อยว่าง ก็วันเนี้ยมีคนคอมเมนต์มาบอกว่าซื้อเหรียญมีมดีไหม อะไรเงี้ย ส่วนตัวนะ ซื้อเหรียญมีมกับซื้อเหรียญหลักอ่ะ ซื้อเหรียญอะไรอ่ะ ซื้อเหรียญเกมอะไรเงี้ย มันก็เสี่ยงหมดแหละ อ่ะ ถ้าซื้อบิตคอยน์100มันลงมาเหลือ75มันก็เสี่ยงนะ ไม่ใช่ไม่เสี่ยงอ่ะเหรียญมีม100ลงมา80เหลือลงมาเหลือ20เหลือ10อะไรเงี้ย มันก็เสี่ยงอ่ะ เสี่ยงหมดแหละ แล้วต้องเสี่ยงความเสี่ยงที่มีร่วมกันก็คือความเสี่ยงโดนโบกปิดอะไรเงี้ย ถามว่าเสี่ยงไหมมันเสี่ยง แต่ทีนี้ก็ควรจะแบบเวลามาเล่นอ่ะ มันมาเล่นเหรียญหลักก่อนไง พอเล่นเหรียญหลักอ่ะ เล่นเหรียญใหญ่ก่อนเหรียญหลักอ่ะ พอเหรียญหลักเล่นเสร็จแล้วอ่ะ มันก็จะไปเล่นเหรียญกลุ่มอื่นๆแทนอะไรเงี้ย มันจะเป็นวงจรเนี้ยนะ คือเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อว่าจะซื้อเหรียญนี้ดีไหมซื้อเหรียญนี้ดีไหม มันก็คือซื้อหมดแหละ <laughs> ไม่ต้องพูด คือถ้าเกิดมีน้อยอ่ะก็อาจจะซื้อเหรียญหลักก็ได้ มีเงินน้อยอ่ะซื้อเหรียญเดียวก็ได้ หรือจะเสี่ยงหน่อยก็ซื้อเหรียญมีมก็ได้ ถ้าเกิดจะอยากได้กำไรเยอะอ่ะ เออ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเงินเยอะๆอ่ะแล้วก็กระจายเหรียญก็ได้ซื้อหลายเหรียญก็ได้อย่างแอดมินเนี่ยเห็นไหมกระจายหลายๆเหรียญเลยเห็นไหมมันก็ขึ้นอย่างตอนเนี้ยมันอาจจะแบบดูเหมือนว่าเหรียญหลักมันขึ้นนะเหรียญหลักมันขึ้นนะเห็นไหมเนี่ยเหรียญหลักขึ้นเหรียญมีมก็ขึ้นนะ <laughs> ไม่ขึ้นชิบะมันก็มานะเป็นตัวเนี่ยเออแต่เหรียญหลักมันกำลังขึ้นอยู่ แต่พวกเหรียญรองๆเนี่ยมันจะมาแบบพอเหรียญหลักมันขึ้นสักพักหนึ่งแล้วอ่ะเหรียญรองๆมันก็จะเริ่มขึ้นมานะอาจจะขึ้นได้มากกว่าเหรียญหลักด้วยซ้ำเพราะว่าเหรียญหลักอ่ะมีข้อดีตรงที่ว่าไม่มีข้อเสียตรงที่ว่ามันใหญ่ไงมูลค่ามันเยอะ market cap มันเยอะเวลามันจะขึ้นอ่ะมันจะขึ้นได้น้อยขึ้นได้เท่าหนึ่งสองเท่าอ่ะแต่เหรียญเล็กๆอ่ะมันเบาไง market cap มันน้อยอ่ะเพราะเหรียญ market มันน้อยปั่นง่ายไงสมมุติจาก2ล้านอ่ะปั่นเป็น100ล้านอ่ะง่ายอาจจะยกอย่างจาก45ล้านอ่ะจะปั่นเป็น100ล้านอ่ะมันก็แค่เท่าเดียวขึ้นไปเท่าเดียวอะไรเงี้ยเออข้อดีข้อเสียมันประมาณนี้แหละนี่แหละถึงบอกว่าซื้อได้หมดแหละเพราะว่าเวลาเหรียญมันขาลงจาก100ลงมาเหลือ75ลงมาเหลือ25กับ100ลงมาเหลือ15มันต่างกันไม่เท่าไหร่หรอก <laughs> เหรียญมีเห็นป่ะเหรียญชิบะมันก็ลงเหรียญบิตคอยน์มันก็ลงคือไม่ต้องไปสนใจสนใจอย่างเดียวว่าถ้าขาลงมาเยือนอ่ะคุณต้องขายให้ทันอ่ะสนใจแค่นั้นก็พอแล้วอย่าไปคิดว่าซื้อเหรียญมีมซื้อได้ไหมซื้อได้ซื้อได้เลยแต่คุณตอนขาขึ้นอ่ะซื้อได้หมดแต่ตอนขาลงอ่ะต้องออกให้ทันซึ่งขาลงเนี่ยส่วนใหญ่อ่ะบิตคอยน์มันจะลงก่อนบิตคอยน์มันจะส่งสัญญาณออกมาก่อนเหรียญใหญ่อ่ะเออดูให้ทันแล้วกันบิตคอยน์ส่งสัญญาณลงเนี่ยคุณก็รีบขายเหรียญเล็กๆให้ทันอ่ะ <laughs> เพราะว่าเหรียญเล็กจะลงตามมานะเดี๋ยววันนี้มาดูหน่อย อะตอมเดี๋ยวฝากอะตอมก่อนนะ ฝากอะตอมก่อนไหนๆก็พูดแล้วก็ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไปข้างนอกไม่ได้ฝากเลยเนี่ยนานเลยไม่ได้ฝาก ฝากก่อนเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปก็ เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวมาดูว่าเรา ต้องซื้อเหรียญไหน เอพายด็อกโอเคครั้งต่อไปซื้อลูน่าซี ขายก่อนขายโซก่อนแล้วซื้อลูน่าซีนะทำภารกิจก่อน ทำภารกิจนี่คือเราทำอยู่ประจำนะ โอ้ลืมไป ต้องขายเป็น market นะแอดมินชอบลืมอ่ะ ชอบลืม ขายได้แล้วแล้วก็ เอาไปซื้อเหรียญลูน่าซีนะลูน่าซีเห็นไหมแอดมินก็ซื้อยังซื้ออะไรเหรียญโคตรเก่งกำไรอ่ะ ซื้อลูน่าซีอ่ะเนี่ยแอดมินยังซื้อเลยเห็นไหม ซื้อลูน่าซีเสร็จเห็นไหมแอดมินยังซื้อให้เห็นไหมแล้วก็ซื้อไปก็เหมือนเดิมฝาก เรียบร้อย แล้วก็ลูน่าซีเสร็จ ขายก่อนขายดอทก่อน นี่ขายเสร็จแล้วไปซื้ออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันซื้อ ขายดูหน้าซีซื้อแอคซี่นี่เห็นไหมแอดมินก็ซื้อแอคซี่นะเห็นไหมทุกวันนี้ <laughs> ซื้อหมดอะแอดมินเอาหมดอะไม่ได้ถ้าเกิดคนเงินน้อย ก็อาจจะไปเล่นรอบได้นะเล่นเหรียญใหญ่ก่อนอะอย่างตอนนี้ก็เริ่มก็จะเปลี่ยนเหรียญใหญ่มาเหรียญเล็กแล้วเพราะว่าเหรียญใหญ่มันขึ้นแล้วอะไรเงี้ยถ้าคนเงินน้อยนะแต่ถ้าเกิดคนเงินเยอะ ซื้อไปเลยทุกเหรียญไม่ต้องไปดูมากเพราะว่าถ้าคนเงินเยอะมันก็ต้องเล่นหลายหลายอย่างเล่นหุ้นเล่น TFEX เล่นทองอะไรเงี้ยนะมันจะดูไม่ทันนะเด็ก เราก็ต้องอาศัยแบบเป็น investor อะไรเงี้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกดผิด กี่เปอร์เซ็นต์ 23% โอเค เรียบร้อย โอเคเอาเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยววันอื่นค่อยมาทำภารกิจใหม่ เนี่ยก็ฝากนี้ไปเรื่อยๆเห็นไหม เหรียญก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะเห็นไหมนี่ ICP นี่กำไรนะจำได้ว่าเราแอดมินตอนฝากอะ จากฝากไว้3ครั้งอะประมาณ 5,000 กว่านี่ 5,600 นะกำไรเลยนะเห็นไหม แอ็กซี่เพิ่งจากแอ็กซี่ไป ลูน่าซีเพิ่งซื้อไป <coughs> แต่เหรียญซูชิกับเหรียญ CHZ อะ เพิ่งซื้อไปรอบก่อนอะ ซื้อไป 200,000 นะอันนี้จะเหลือมา195,000นะก็ลงมานิดนึงไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรมากนะเห็นไหม ซื้อหมดอะแอดมินซื้อหมดแอดมินเน้นแบบลงทุนเพราะเราไม่ได้มีเวลาดูไงเราดูหลายตลาดไงดูหลายการลงทุนหลายอย่างอะ มันก็เลยต้อง ต้องเล่นอย่างเงี้ย คือเราไม่มีเวลาว่าเฮ้ยจะเข้าบิตคอยก่อนแล้วก็พอบิตคอยขึ้นแล้วมาขายแล้วมาเข้าเหรียญเล็กเก็งเหรียญเล็กอะไรเงี้ยไม่มีเวลางั้น ไม่มีเวลางั้นเราเล่นอย่างนี้ดีกว่าเพราะเรามีเงิน เราก็อาศัยซื้อเหรียญ ไปเรื่อยๆอ่ะอยากซื้อตรงไหนก็ซื้ออะไรเงี้ย เออแล้วเดี๋ยวรอขายค่อยว่ากัน เออพูดนานแล้วไม่รู้จะมีอะไรพูดอีกป่ะ <laughs> เหรียญลงก็ไม่ได้ดูเลยนะเหรียญมันลงอ่ะ ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันน่ากลัวนะว่าเรา ไม่ได้ดูกับไม่ได้แบบใส่ใจอ่ะ ไม่ได้ใส่ใจนะตอนที่มันลงอ่ะแล้วเราซื้อไปแล้วเราก็ลืมเลยแล้วก็ไม่ได้ทำภารกิจด้วยไงปกติต้องมาฝากนะเดี๋ยวนี้เพราะไม่ยุ่งๆไงก็เลยปล่อยทิ้งไว้โอเคตัดคลิปก่อน